ตัวหน่อยครับ
เออ
สวัสดีครับ ผมครับนายชันชัยสืบโทครับ ชื่อเล่นชื่อเด่นครับ
คือสัว
อายุ
อายุนี่ก็ประมาณสัก 21 ปีจะ 22 นะครับ
เออศึกษาจากไส
การศึกษาชั้นป .3 ครับ
<laughs> จบการศึกษาระดับ ปวช คอมพิวเตอร์ธุรกิจจาก วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานีครับ
ความสามารถพิเศษ
อันนี้ก็
เอาความสามารถพิเศษก่อน
วันนี้ก็มาแนะนำตัวให้แฟนๆรู้จัก
เฮ้ย
เชิง
อีก
เดี๋ยวอัลบั้มต่อไปชุดต่อไปได้ติดตามผลงานแน่นอนใช่ไหมครับ
ก็ยังแน่นอนนะครับสำหรับการ ติดตามอัลบั้มบู
ทำไมมีภาษาอีสานด้วยครับ
เฮ้ยดิ <laughs> พอดีว่ามัน อยู่อีสานมาโดนครับว้ายดิ <laughs>
อ้าวฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามหน่อยครับ
เฮ้ย
โทษหมด
ก็ขอให้ติดตามเรื่อยๆไปนะครับ สำหรับผลงานต่อไปเราก็จะทำการ เฮ้ย
เราจะทำการผิด
อ้าวจบสวยๆครับ
เอ้ยอย่างอีกแล้ว
อ้าวจบสวยๆท่าปุ๊บ อื้อหือ
เออ
อื้อหือ
เออ
เฮ้ย
ครับ
สวยงาม